สวัสดีตอนบ่ายๆ จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เฮากินข้าวแล้วเด้ แต่ว่ามันบ่อยู่ท้อง เฮาก็เลยอยากกินส้มตำใส่กับขนมจีน มากินกันเลย มื้อนี้มากับคนสวยน้องจูน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เออ น้องจูน แฝดสยามข่อย เอามาเฮา กินเลย ขนมจีน บ่ต้องใส่เบิด มันเผ็ด พี่น้อง ใส่มือเลยพี่น้อง กินคนเดียวดอก โอ้ กินสองคนดอก <laughs> บ่ต้องซีเรียส บ่มีผัก บ่มีผักเลยมื้อนี้ บ่มีผักก็กินกับ นี่ จะใส่หักขาคนมัน ส้มตำตอนเที่ยงๆ มะเขือเทศ ระวังตาด้วยคนสวย มามาพี่น้องกินนำกันแซ่บแซ่บ คิดอยากก็แซ่บ เสียอย่างแต่บ่มีผัก ไม่ได้เก็บผักบุ้งกับเก็บผักเกษตรมา อยู่อู่รถคือเก่าจ้ะ อยู่อู่รถเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ คิดอยากหยังก็เฮ็ดกินโลดพี่น้อง คิดอยากกินหยังเฮาก็เฮ็ดกินเลย ข่อยสิมักมะเขือเทศ ขนมจีนของเราเป็นไทยเด้อ ขาวดีดีขนมจีน ขนมจีน เมื่อใดว่างๆ สิเฮ็ดน้ำยามาสู่พี่น้องกิน มาสู่เพื่อนๆ กิน กินข้าวแล้วพี่น้องเลยกินบ่เป็นตาแซ่บปานใด แต่ว่าก็คิดอยาก เห็นบ่ ขนมจีนอีกบ่ ขนมจีนขาวขาว มันมีผัก ผักบุ้งก็หลายอยู่เด้ อยู่หน้าบ่ได้เอามา ผักบุ้ง ผักก้านจอง คำใหญ่ๆ เลยจ้า มีแนวแก้เผ็ดพร้อมเด้อพี่น้อง แนวแก้เผ็ดของเขา ขนม ครับ มื้อหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ดขนมจีนน้ำยาสู่กินเด้อพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาตีนไก่
แม่อย่ามา มันบ่เห็นกล้อง
มื้อหน้าสิเฮ็ดขนมจีนน้ำยาตีนไก่ให้กิน กินเผ็ดบ่ค่อยเก่งปานใด แต่ว่าก็ตำเผ็ดเผ็ด บางคนมันกินพริก กินลูกโดด กินหยังได้ อ้าว ข้อยยอมรับเลย ข้อยบ่กล้า คือพี่น้อง เรื่องจริง มันกินเผ็ดบ่เก่ง
เอาออกมาเบิด
ขนมจีนเฮา ขนมจีนน้ำยา มื้อหน้าสิเฮ็ดขนมจีนน้ำยาสู่กิน มื้อนี้กินขนมจีนส้มตำไปก่อน ใส่ปุ๋ยบ่มีเวลาว่าง ชิ้นเป้งๆ เลยนะคะ โทรศัพท์ข่อยนะพี่น้อง บางเทื่อก็อัดคลิปยาวบ่ได้ บางเทื่อก็อัดได้แล้วแต่อารมณ์ คือรอบนี้อัดดน อัดได้ดน บางเทื่อมันตัดไปแล้วเด้ บางเทื่อมันตัดไปแล้ว บางเทื่อมันก็บ่ตัด แก้เผ็ดดู กินเผ็ดบ่เก่งก็ต้องเอาขนมมาแกล้ม ข้าวเกรียบรวยเพื่อน แซ่บมัน หว่านปุ๋ยขึ้นมาค่ะ หิวข้าวก็เลยมากินข้าว กินข้าวเสร็จก็เลยนอนพักผ่อน นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่ง ก็เลยคิดอยากส้มตำซะแล้วเพิ่น มาพี่น้องมากินนำกัน ส้มตำ